สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ในตัวเกมมี Matchday ของทางประเทศญี่ปุ่นมาให้เล่นนะครับ ใครที่อยากเล่นก็ต้องย้าย วี พี เอ็น ไปที่ประเทศญี่ปุ่นก่อนเนาะ ใครที่ไม่เคยย้าย วี พี เอ็น มาก่อน ผมจะทิ้งลิงก์ที่ผมสอนย้าย วี พี เอ็น ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ พอย้าย วี พี เอ็น มาแล้วก็จะเห็นมี Matchday ของประเทศญี่ปุ่นเพิ่มเข้ามานะครับ พอรวมกับที่มีอยู่แล้วก็จะเป็น สาม อันเนาะ และการเล่นในแต่ละอันอย่าลืมปั้นเรตติ้งให้ถึง เก้าร้อย ด้วยนะครับ เพื่อตอนที่เราเล่นไปถึง ห้าพันห้าร้อย คะแนนในแต่ละอันเราถึงจะได้ หนึ่งร้อย ทองเนาะ พอเราเล่น Matchday ครบทั้ง สาม อันนี้ รวมๆแล้วเราจะได้ แปดร้อย eFootball Point และ สามร้อย ทองครับ และก็ Matchday ทั้ง สาม อันนี้มีกำหนดให้เล่นถึง สาม ทุ่มของวันอาทิตย์นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ Matchday ของญี่ปุ่นไม่ได้มาบ่อยๆเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ